น้องกันถ้าพี่เอาเจ้าลืมขวดน้ำน้องออร่าควรทำไงดี แล้วหนูกินอะไรคะ ไม่ใช่พี่เอาเจ้าทำถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าพี่เอาเจ้าเป็นพี่ใช่ไหมพี่เอาเจ้าเป็นพี่คนโตก็ต้องเสียสละให้น้องใช่ไหมคะ เสียสละให้น้องคือการให้ขวดน้ำหนูใช่ไหมให้ขวดน้ำหนูยืมไปกินก่อน ต้องรู้จักขอบคุณ ดีทำดีมากลูกพี่เอาเจ้าทำดีมาก แล้วอยู่ด้วยกันก็ต้องรักกันนะคะลูกเรารักเราให้ความรักกันได้ทุกเมื่อค่ะ ทำถูกแล้วน้องเนี่ยน้องยังเหลือคุกกี้ให้พี่เอาเจ้าเห็นไหม ถ้าน้องไปกินใช่ถ้าน้องไปซื้ออะไรกินอย่างเงี้ยน้องก็ต้องนึกถึงพี่เอาเจ้าแล้วอันดับแรก เห็นไหมน้องทำถูกแล้วค่ะ เพราะว่าน้องรู้จัก เก็บไว้ให้พี่เอาเจ้าเห็นไหม อันนี้ออร่าก็ทำถูกค่ะเพราะออร่าไปใช่ออร่าไม่ว่าจะกินอะไรออร่าก็ต้องเก็บไว้ให้พี่เอาเจ้าใช่ไหม ต้องกินพอประมาณค่ะเห็นไหมหนูก็ต้องเก็บไว้ให้พี่เอาเจ้า ทำถูกแล้วค่ะลูกทั้งสองคนแม่ของแม่น่ารักมากที่สุด